สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกคนเลยครับผมนี่คือเหรียญหนึ่งสตางค์รูนะครับโลหะหรือนะครับเนื้อทองแดงนั่นเองนะครับเหรียญหนึ่งสตางค์รูเนี่ยนะครับมีการสร้างหรือมีการผลิตมานะครับแรกเริ่มเลยก็คือในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับซึ่งเป็นสตางค์รูรศหนึ่งสองเจ็ดครับผมนี่นะครับผมอ่ะนี่นะครับเห็นไหมครับรศหนึ่งสองเจ็ดครับนี่ครับอ่านะครับรศหนึ่งสองเจ็ดนะครับอันนี้แรกเริ่มเลยครับผมนี่ครับผมหนึ่งสตางค์รูเนื้อทองแดงนะครับแบบนี้นะครับอ่ะรูปแบบก็นะครับจะเหมือนเหมือนกันนะครับอ่านะครับหนึ่งสตางค์ใช่ไหมครับอันนี้บอกชนิดราคานะครับด้านซ้ายเขียนคำว่าสยามรัฐเนี่ยนะครับวงกลมข้างในก็จะเป็นตราอุณาโลมนะครับอุณาโลม แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นนะครับปีพศที่ผลิตเห็นไหมครับนี่รศหนึ่งสองเจ็ดใช่ไหมครับเนี่ยหนึ่งสองเจ็ดนะครับแล้วก็ต่อมาหนึ่งสองแปดนะครับอันนี้หนึ่งสองแปดนะครับแล้วก็มาหนึ่งสองเก้านะครับหนึ่งสองเก้าแบบนี้ครับผมนี่นะครับหนึ่งสองเก้าอ่าเหรียญนี้ทำไมถึงห่อใช่ไหมครับเป็นเหรียญที่สวยมีผิวครับผมจะแยกไว้ต่างหากครับเหรียญสวยๆนะครับก็ นี่คือเหรียญนะครับแรกเริ่มเลยนะครับในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับที่หลายท่านอยากรู้ว่าสตางค์รูเนี่ยนะครับเริ่มผลิตตั้งแต่นะครับเมื่อใดก็ตอบว่าในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ห้านั่นเองครับผมนี่นะครับผมนี่นะครับอ่ะนะครับหนึ่งสตางค์รูนะครับแล้วถามต่อไปว่าวงการเล่นกันนะครับในปีพศอะไรนะครับหรือปีพศไหนนั่นเองที่ จะนะครับทำให้เหรียญตัวเองเนี่ยมีราคาและก็ขายได้ในราคาสูงๆนะครับตอบแบบนี้เลยครับว่าวงการเล่นกันนะครับอ่ะเพียงแค่สองปีพศเท่านั้นคือหนึ่งรศหนึ่งสามสองนะครับรศหนึ่งสามสองนะครับอ่ะและสองครับอ่าพศสองสี่หกสี่นะครับพศสองสี่หกสี่นะครับนี่นะครับ ดูแค่ปีพศพอครับอ่ะดูแค่ปีพศพอเห็นไหมครับหนึ่งสตางค์รูนะครับสองสี่หกสี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับอ่านะครับรับเฉพาะหนึ่งสตางค์รูเนื้อทองแดงเท่านั้นนะครับหลายท่านนะครับอ่าไปเอาอ่าเหรียญห้าสตางค์และก็สิบสตางค์มาเสนอขายผมซึ่งนะครับไม่ใช่นะครับถ้าเป็นเหรียญบล็อกห้าสตางค์นิกเกิลหรือสิบสตางค์นิกเกิลเนี่ยเขาก็มีรูปแบบหรือมีปีพศที่เขาเล่นต่างหากนะครับผมแต่ในคลิปนี้เนาะขอเอาอ่าบล็อกหนึ่งสตางค์แล้วกันนะครับบล็อกหนึ่งสตางค์รูเนาะนะครับถ้าเป็นนะครับหนึ่งสตางค์รูทองแดงครับปีสองสี่หกสี่ครับส่วนปีรศหนึ่งสามสองเนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากพอสมควรนะครับเหรียญตัวอย่างนะครับในวงการก็มีกันไม่กี่คนครับอ่ะคือนับนับจำนวนได้เนาะนะครับเพราะว่าเหรียญนั้นเนี่ยนะครับหายากนะครับความหายากในคู่มือก็ระดับ อาร์ สาม ถึง อาร์ สี่ กันเลยทีเดียวนะครับผมก็ ตั้งแต่เข้าวงการมาเห็นอยู่เหรียญหนึ่งครับที่มีการลงขายนะครับดูในตลับเกรดติด เอ็ม เอส นะครับหกสิบสามนะครับราคาตอนนั้นเห็นขายกันประมาณหลักแสนนะครับหลักแสนประมาณ สองแสนนะครับประมาณแสนแปดถึงสองแสนกว่านี่แหละจำไม่ได้ครับผมนานแล้วนะครับอ่ะก็นี่ครับนี่เป็นนะครับเหรียญหนึ่งสตางค์ที่วงการเล่นหากัน ใครไม่มีหนึ่งสามสองเอาปีสองสี่หกสี่ก็ได้ครับนี่ครับแบบนี้ครับแต่ถ้าไม่ใช่ปีสองสี่หกสี่นะครับก็คือขออนุญาตนะครับยังไม่รับซื้อแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเขาเป็นปีอื่นนะครับนอกจากปีสองสี่หกสี่อย่างเงี้ยครับ นักสะสมเขานะครับเห็นซื้อขายกันในกลุ่มนะนะครับเหรียญละเหรียญละหกบาทถึงสิบห้าบาทอะไรประมาณนี้ครับ นะครับนี่ครับราคาจะไม่แพงนะครับพูดง่ายๆราคาจะไม่แพงนะครับคือถ้ามีก็ขอมีเยอะๆเนาะอะไรประมาณนี้นะครับยิ่งถ้าเป็นเหรียญสภาพสึกนะครับขอบมีรอยบิ่นอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยอันนี้เริ่มบิ่นแล้วนะครับก็เชื่อว่านะครับวงการนักสะสมเขาไม่นิยมนะครับไม่นิยมก็คืออ่าเขาไม่รับซื้อนั่นเองครับผมเนาะนะครับสภาพที่จะทำให้ขายได้ก็ต้องเป็นสภาพประมาณนี้ขึ้นไปนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้ขึ้นไปนะครับนี่ครับที่จะมีราคาก็ประมาณนี้ขอบสวยนะครับแล้วก็ไม่มีรอยขูดขีดครับพูดง่ายๆคือรอยขูดขีดน้อยนั่นเองก็นะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับ ท่านที่เข้ามาดูมาชมเนาะขาดตกบกพร่องยังไงกราบขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับผม